สวัสดีครับก็จะพามาแกะกล่องหนังใหม่นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็น 4K บวก Blu-ray Ultra HD นะครับเป็นกล่อง Steelbook นะครับคือ Novocaine นะครับ หน้าปกก็จะเป็นรูปคนวิ่งอยู่เป็นพื้นเหมือนวิ่งกระสุนนะครับกระสุนวิ่งอยู่นะสีทองนะครับ ด้านข้างนะครับเขียนว่า Novocaine นะครับของค่าย Paramount Picture นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นภาพนักแสดงนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องราวย่อๆนะครับ แล้วบอก Special Feature อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าจะชมภาพยนตร์ 4K ได้ยังไง โดยใช้จอ 4K ที่รองรับ HDR เครื่องเล่น 4K แล้วสาย HDMI นะครับ ตรงนี้เป็นเครดิตของทีมผู้สร้างและนักแสดง ตรงส่วนนี้เป็นสเปคของแผ่นครับ มาดูกันสเปคของแผ่นกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่ 4K นะครับ บอกว่า อัตราส่วนของภาพอยู่ที่ 2.39 ต่อ 1 ระบบเสียงนะครับเป็น English United States นะครับ เป็น Dolby Atmos นะครับ มีเสียงเยอะแยะแต่ไม่มีเสียงไทยให้นะครับ ส่วนซับไตเติลเยอะมากเลยนะครับ มีซับไตเติลไทยให้ด้วยนะครับ ตรงนี้บอกความยาวไว้ที่ 110 นาทีนะครับ ดีที่2นะครับเป็น Blu-ray นะครับ ภาพเป็น 1080p อัตราส่วนของภาพ 2.39 ต่อ 1 ระบบเสียงเป็นอังกฤษ Dolby Atmos เช่นกันนะครับ ไม่มีเสียงไทยให้นะครับ ส่วนซับไตเติลมีซับไตเติลไทยให้ ความยาวเท่ากันอยู่ที่ 110 นาทีนะครับ สลิปกระดาษนะครับ เป็นแบบ J card นะครับพับหัวด้านเดียวนะครับ ปกหน้านะครับ นี่เป็นปกหลังนะครับ เป็นเงาดำๆนะครับ มาดูที่แผ่นแรกนะครับ Novocaine ครับเป็นพื้นสีดำนะครับ เป็นแผ่น 4K Ultra HD นะครับ พลิกดูด้านหน้าแผ่นนะครับ มีอยู่ 2 วงนะครับ เป็นแผ่น 4K ที่เป็นจุได้ 66 GB นะครับ 66 GB แผ่นที่2นะครับ เป็นแผ่น Blu-ray เป็นพื้นสีน้ำเงินนะครับ มีโลโก้ Blu-ray อยู่นะครับพลิกดูด้านหน้าแผ่นนะครับ มีอยู่ 2 วง เป็นแผ่น Blu-ray ที่บรรจุได้ 50 จิกนะครับ 50 GB อันนี้เป็นปกในของกล่อง Steelbook นะครับเป็นเงาดำๆโอ้มีอาวุธรอบตัวเพียบเลยนะครับ อันนี้คือปกหน้าปกหลังเต็มๆของ Novocaine นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในของแผ่นนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมก็จะพามาชมด้านในของแผ่น Novocaine นะครับ เริ่มต้นที่แผ่น 4K ครับ หลังจากที่โหลดหน้าเมนูเข้ามาแล้วเจอหน้าแบบนี้ครับมี Play มี Setting มี Screen แล้วก็มี Extra นะครับ เข้ามาดูที่หัวข้อแรกนะครับใน Setting นี้ก่อนนะครับ ในระบบเสียงที่ให้นะครับ จะเป็นอังกฤษ Dolby Atmos จะไม่มีเสียงไทยให้นะครับเป็นอังกฤษ Dolby Atmos แต่ว่ามีซับไตเติลไทยให้นะครับ เรียกเป็นเสียงอังกฤษซับไทยนะครับ ในฉากนะครับมีอยู่ 15 chapter มี bookmark ไว้ให้ทำกรณีที่ดูค้างบางตอนไว้นะครับ ก็สามารถทำ bookmark ไว้ได้นะครับ ใน Extra นะครับมีอยู่ 3 หัวข้อครับความยาวก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณนี้ครับ3หัวข้อก็เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะมีซับไตเติลไทยให้ด้วยครับเป็นเบื้องหลังที่มีซับไตเติลให้ด้วยก็บอกเล่าเรื่องราวว่า นักแสดงหรือทีมงานสร้างก็มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวหนังนะครับแล้วก็มีหัวข้อ location ในการถ่ายทำพวกสตันท์แมนแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆค่อนข้างจะน่าสนใจอยู่นะครับก็ดีก็คือมีซับไตเติลไทยให้นะครับ สำหรับเรื่องย่อของ Novocaine นะครับก็เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มนามเนทนะครับนาธานเคนเขามีฉายาว่า Novocaine ก็คือเขามีโรคประหลาดอย่างหนึ่งก็คือประสาทรับความรู้สึกความเจ็บปวดของเขานี้สูญเสียไปนะครับก็สูญเสียไปความตั้งแต่เกิดมานะครับเขาจะไม่รับรู้ความเจ็บปวดใดๆทั้งสิ้นเลยครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องระวังตัวเองว่าเขาจะเดินหกล้มได้บาดแผลอะไรมาเขาก็จะไม่รู้สึกเจ็บนะครับ จนกระทั่งเขาเป็น ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่งกระทั่งวันหนึ่งเขาได้พบรักกับพนักงานธนาคารอยู่คนหนึ่งนะครับนามเชอรี่นะครับแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นก็คือมีผู้โจรกลุ่มหนึ่งเขาเข้ามาปล้นธนาคารแล้วจับตัวเชอรี่แฟนสาวเขาเป็นตัวประกันนะครับ ซึ่งแนทเองนะครับก็ พยายามจะไปช่วยเพราะว่าถ้าปล่อยไปเรื่องนานไปตัวประกันอาจจะโดนสังหารได้นะครับเราก็เลยต้องออกไป ช่วยเหลือเองนะครับโดยการโอ้แหวก กองตำรวจไปว่าเนอะว่าไปจัดการกับผู้ร้ายเองนะครับบทลงเอยของการต่อสู้โดยที่ตัวเองไม่เคยรู้ของความเจ็บปวดเลยจะเป็นยังไงนะครับจะโหดมันฮาขนาดไหนครับท่านไปชมต่อเองนะครับสำหรับคุณภาพของภาพแผ่น 4K บอกว่า ภาพสวยมากนะครับ noise ต่างๆที่อยู่บนภาพค่อนข้างจะน้อยความสว่างความชัดลึกของแผ่น 4K ออกมาทำได้เยี่ยมมากนะครับถือว่าเป็นหนังเรื่องที่ภาพค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับส่วนระบบ Dolby Atmos ระบบเสียงครับไม่ต้องพูดถึงโอ้โห เสียงยิงกันเสียงกระจายต่างๆการโยน channel ถือว่าทำมาได้ยอดเยี่ยมครับเสียงต่ำลึกเสียงปลายเสียงแหลมต่างๆโอ้โหเยี่ยมจริงๆนะครับถือว่า เปิดแบบสะใจเลยครับเสียงดีมากนะครับเดี๋ยวผมพาท่านไปชมแผ่น Blu-ray บ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับนี่ก็เป็นเมนูของแผ่น Blu-ray ครับหลังจากโหลดหน้าไปแล้วจะพบว่าเหมือนกับแผ่น 4K ทุกอย่างนะครับมี setting นะครับที่บอกระบบเสียงเป็น Dolby Atmos เช่นกันนะครับมีซับไตเติลไทยให้ด้วยเช่นกันนะครับ ในฉากนะครับสกรีนก็มีอยู่ 15 chapter เท่ากันมี bookmark ไว้ทำด้วยนะครับ ใน Extra มี 3 หัวข้อเช่นกันครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างกันที่คุณภาพอย่างเดียวนะครับ สำหรับคุณภาพของแผ่น Blu-ray ก็ต้องว่าทำมาได้ชัดก็ใช้ได้เลยทีเดียวทำมาได้ดีนะครับแต่ว่าความHDR ของ Blu-ray ไม่มีนะครับแต่ชัดลึกเหมือนอย่างตัว 4K ก็ยังด้อยกว่าตามสเปคของแผ่นแหละครับส่วนระบบเสียง Dolby Atmos ก็ทำมาได้เยี่ยมนะครับถือว่า ฟังแทบไม่ออกไม่ต่างกับตัวแผ่น 4K เท่าไหร่ครับก็ถือว่าเป็นแผ่น Blu-ray แผ่นหนึ่งที่ทำบันทึกเสียงมาค่อนข้างได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นหนังใหม่อีกเรื่องหนึ่งครับ Novocaine เอามาเล่าสู่กันฟังครับ อันนี้เป็นกล่อง 4K Steelbook ครับ มีทั้ง DVD ทั้ง Blu-ray ออกมาด้วยต่างหากนะครับ เป็นหนังแอคชั่นตอนต้นเรื่องอาจจะเป็นดูเป็นหนังโรแมนติกซะด้วยซ้ำไป พอผ่านไปเริ่มมีความแอคชั่นเข้ามา เริ่มมีความโหดเกรี้ยวกราดเข้ามา เริ่มมีความซ่อนเงื่อนในเบื้องหลังของการปล้นขึ้นมา โอ้ถือว่าเป็นหนังที่ทำมาได้ค่อนข้างจะครบรสเลยทีเดียวนะครับ ถ้าท่านชอบก็ผมแนะนำให้เก็บได้นะครับ เสียงดีมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ ถ้าท่านชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ